มันความสนุกและความยิ่งใหญ่นะฮะนี่คือมากกรรมการโจทยเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับวันที่28มีนาคม2556นี้นะครับผมนี่นะครับกับพวกเราทีมงานบุลือออโต้คาร์เรดีโอเน็ตเวิร์กนะฮะจัดหนักจับเต็มอีกแล้วครับท่าน ใกล้กว่าเดิมแน่นอนนะครับพบกันได้นะครับอาชีพโรงเรียนวัดห้วยสวรรณตำบลดอนปูอำเภอศรีวชิรสุพรรณบุรีครับยังไงอย่าลืมนะครับพี่น้องจังหวัดสุพรรณนะครับนะครับพื้นที่ใกล้เคียงนะครับไปสนุกกันได้นะฮะยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับผมพี่จ๊ออฟเจ้าเก่าแอปชิดนะครับพร้อมคอยที่สาวสวยเดี๋ยวมาใหม่ ฮาเลมชัดเฮ้ยฮาเลมชกเฮ้ยฮาเลมเช็คเฮ้ยถูกแล้วอย่างที่ดีเจบอกไว้นะครับกเกิดที่บุลย์จัดงานทุกครั้งเนี่ยโชว์ฟรีชมฟรีทุกครั้งครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ถ้าเราคาเบียร์ค่าโคโยตี้อย่างเดียวรับรองกันนิดการันตีความอลังการแน่นอนนะครับระบบเวทีระบบไฟแสงสีอลังการนะครับนี่คือเวทีแฟนตาไลท์แอนด์ซาวนะครับไฟ LED ครบรูปแบบนะครับยิ่งใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ ถึขขงพร้อมระบบการถ่าทำวิดีโอโดยทีมงานมืออาชีพนะครับนี่คือทีมงานเอกวิดีโอมือหนึ่งของเมืองไทยนะครับไล่กันส,สดๆนะครับลงแผ่นกันส,สดๆนะอยากจะแม่นอยากจะตือ้ออยากจะมันอยากจะดูโคอลตี้นะครับ ไว้สำหรับกิในได้ใกล้ๆหน้าเวทีเลยนะครับ28มีนาคมนี้นะครับผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่08 4 9 2 6 8 8 7 2นะครับนี่คือบุลือออตอคาร์เรดีโอเน็ตเบิร์กนะครับ88.50นะครับ ประมาณเท่านั้นนะครับผม Ladies and gentlemen welcome to Motor Show ผู้อุปถัมภ์ Radio Network เตรียมตัวให้พร้อมนะครับสัมผัสบรรยากาศความมันและความยิ่งใหญ่นะครับความอลังการเต็มพื้นที่แน่นอนนะครับณโรงเรียนวัดห้วยสุวรรณตำบลดอนปูอำเภอศรีวัชร์สุพรรณบุรีนะครับผมเจอ,อกันแน่นอนวันที่8มีนาคมนี้ครับ เกับโคโยตี้เลยี่สาวสวยนะครับจากเมืองกาญจนบ,นบุรีนะครับกับทีมกันไทโคโยตี้นะครับรวมเปคนโคโยตี้หลากหลายนะครับน่ารักเซ็กซี่แน่นอน,นอเลโกะบอกสาวสวยเซ็กซี่หุ่นดีสามีไม่มีทุกคนนะครับมีแต่ลูกครับมีแต่ลูกลูกแมวฮะน้องๆชอบเลี้ยงแมวอันดัมหน่าสาวสวยจากอุ่นเครื่องความสุดวัน28มีนาคมหน่อยเธอหนา <laughs> <Để, cười> Yo what cho want me to do what you want me to do what you này ไปเบินกันี้จัดยิ่งใหญ่ส่งท้ายเดือนมีนาคมนะครับจัดทุกครั้งยิ่งใหญ่ทุกครั้งนะครับจัดล้งางประทับใจทุกครั้งนะครับนี่คือบุญเรือออโตคารเรโดเน็ตเบิร์ครับเวที so LED like like e นะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับกับแฟนตาลไละเอ็นซ่ n s s a. ถึงระบบการแต่งทำนะครับด้วยเการมืออาชีพนะครับกับเอกวิดีโอนะฮะวันนี้อุ่นเครื่องกันหน่อยแสงเพีงแค่นั้นนะครับผมเดี๋ยวสมามารถบรรยากาศจริงได้นะครับวันท28มีนาคม2556นะครับโรงเรียนวัดหว้วยสวรรค์ตำบลต้นกลูศรีประจันสุนพรรณบุรีนะครับ เจอเกดแนอนกับผมดีเจออฟเอ้าเก่าที่เป็นแอปซิตนะครับของคดติ้งในิเสาสวยนะครับและสวนทานใดยสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นด8นแ8 8ี่เก้า o u l หกแปดแปดเจ็นะครับแลวพบกันแน่นอนครับนี่คืองานโชว์เสียงสามยหกสองศา ของระบบการส่งสัญญาณน,นะครับเราส่งสัญญาณไร้สายนะครับปันระบบ FM MM 3ตัวนะครับผม นอยากดูรถเครื่องเสียงอยากคนอยากเอะหลายคนอยากจะมาเต้นเนี่ยวันนี้ก็สารมัร่วมงานได้ทุกคนนะครับมันครีโชว์ฟรีชมฟร,ฟรีทุกอย่างนะครับผม ผม DJ ออฟเจ้าเก,ก่าที่ไม่ดับจิตน,นะเดี๋ขอตัวพักเบรกนิดนึงนะครับผมมาพบกันแน่นอนนะครับ28มีนาคมนี้นะครับโรงเรียนวัดห้วยสุวรรณเด่นต๊ะปูศรีเมืองสุพรรณบุรีนะครับแล้วพบกันครับเจ้านาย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 ,นาย,นาย,นาย